มันน่าจะ
มันน่าจะกลิ้งอยู่นะจังหวะนี้กดไปครับปึ๊บคืออะไรวะคืออะไรวะสวัสดี spider เฮ้ยคุณผู้ชมมันกลิ้งมาหาเราแล้วครับอะไรวะเนี่ย เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไปที่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมเราก็มากับ item นี้อีกแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบแปลงวาดรูปนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาวาดรูปแล้วให้แบบกลายเป็นของจริงกันนั่นเองนะครับอันนี้น่าจะเป็นแบบ part สามแล้วนะครับผมมาอย่างแรกเลยวาดอะไรดีวะเนี่ยวันนี้แบบเราต้องลองอะไรแปลกๆหน่อยนะครับเป็นเราลองวาดเป็น monster ที่มันไม่มีอยู่ในไม่มีอยู่ในเกมบ้างไหมเออน่าจะเป็นอะไรที่เฟี้ยวอยู่เหมือนกันฮะจังหวะนี้เนี่ยเอาว่าอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวลองวาดเป็นแบบว่า creeper แต่เป็นหมูแล้วกันอ่ะ creeper แต่เป็นหมูจะเป็นยังไงนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองวาดดูดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับอ่าหมูมันก็จะแบบน่าจะประมาณนี้แหละฮะตรงตัวเนี่ยวาดขาไปฮะแล้วก็มีหางหมูนะครับนี่ขึ้นมาแบบนี้แล้วกันหางหมูต้องประมาณนี้วะแล้วก็ตรงหัวมันนะผมเดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บนึงให้มันเป็นเขียวแบบเข้มขึ้นมานิดนึงนะฮะโอเคไปเลยหัว creeper วาดยังไงดีนะเดี๋ยวขอลง detail ก่อนนี่เป็นตาแบบนี้นะครับอ่า creeper แบบนี้ใช่ไหมเฮ้ยแบบนี้มันดูเหมือน slime เลยนี่หว่าไม่ได้ไม่ได้อ่าเราต้องวาดมาแบบนี้ผมอ่านี่ไงนี่คืออ่าคุณ creeper ของเรานะครับแปลกๆว่ะเนี่ยผู้ชมได้แล้วครับก็จะเป็นหน้า creeper ของเรานะครับผมถึงแบบมันจะไม่ค่อยสวยก็เถอะนะเอาล่ะตอนนี้กดย้อนไปนะครับไหนดูซิมันจะกลายเป็นแบบหมู creeper เนี่ยจะโผล่มาจริงหรือเปล่านะครับอ่ะมองรอบๆก่อนอยู่ไหนวะมีหรือเปล่าฮะเฮ้ยผู้ชมเหมือนจะเห็นแล้วครับเป็นหมู creeper จริงเหรอเนี่ยเฮ้ยอันตรายปะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวคือมันเป็นแบบตัวมันเป็นหมูนะแต่แบบมันก็เป็น creeper มันมองหน้าเราด้วยฮะระเบิดปะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยจ้าตกไปฮะหมูระเบิดหรือเปล่าฮะไม่ระเบิดนะฮะเราก็จะได้มาเป็นเนื้อหมูแบบนี้อย่างนั้นเหรอฮะถือว่าแบบปลอดภัยอยู่ฮะก็คือเหมือนแบบมันเป็นหมูแต่แค่รูปร่างเป็น creeper อย่างนี้ใช่ไหมได้อยู่นะฮะแต่บางทีมันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะผู้ชมดูดิถ้ามันระเบิดใส่เราขึ้นมานี่ทำไงวะเนี่ยเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราวาดเป็นแบบไก่ดีกว่าอ่าไก่แต่เป็นหัวลุง villager นะครับนี่มันจะได้ดูแปลกๆนะครับมาอย่างแรกครับผมน่าจะเป็นสีน้ำตาลก่อนนะครับอันนี้ก็จะวาดเป็นหัว villager ก่อนนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็ลุง villager เนี่ยมันจะตาสีเขียวใช่ปะตาสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็สีขาวไปอ่าไม่หรือว่าสีเขียวมันอยู่ด้านนอกวะเดี๋ยวขอลองวาดปึ๊บอ่าประมาณนี้แล้วกันฮะแล้วมันก็จะมีคิ้วเข้มๆแบบนี้เลยนะฮะก็มีจมูกใหญ่ๆด้วยนี่หว่าประมาณนี้ได้บอกว่าปึ๊บจมูกนะฮะโอ้โหใหญ่จัดเลยฮะแล้วก็แบบมีปากอ่ะยิ้มซะหน่อยแล้วกันประมาณนี้ครับผมอ่าโอเค ต่อไปแล้วก็จะวาดเป็นตัวไก่เลยฮะไก่ใช่ไหมจัดไปเหลี่ยมๆแบบนี้เลยครับผมจะออกมาเป็นยังไงวะเนี่ยไก่ลุง villager นะฮะก็จะมีขาเล็กๆน่ารักแบบ
จมูกนะฮะโอ้โหใหญ่จัดเลยฮะแล้วก็แบบมีปากอ่ะยิ้มซะหน่อยแล้วกันประมาณนี้ครับผมอ่าโอเค ต่อไปแล้วก็จะวาดเป็นตัวไก่เลยฮะไก่ใช่ไหมจัดไปเหลี่ยมๆแบบนี้เลยครับผมมันจะออกมาเป็นยังไงวะเนี่ยไก่ลุง villager นะฮะก็จะมีขาเล็กๆน่ารักแบบนี้
นะครับนี่เป็นไงน่าจะออกมาดูดีอยู่นะฮะจังหวะนี้กดรอไปเลยครับไหนดูซิจะเจอหรือเปล่าวิ่งหาไปฮะจังหวะนี้เจ้าไก่เจ้าไก่
เฮ้ยคุณผู้ชมเจอแล้วดูดิโอ้โหเป็นฝูงเลยนะครับเจ้าไก่ลุง villager อย่างนั้นเหรอถ้าฆ่าได้แล้วเนี่ยจังหวะนี้สับไปครับปึ๊บอ่าได้เนื้อไก่มานะครับเฮ้ยดูหน้าตามันดิเป็นลุง villager เลยดูดิมันใส่ชุดแบบเป็นสีอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่ามันเป็นไก่นะครับผมต่อไปแฟกอ่า ก็เสียงเป็นแบบไก่นะครับผมดูกลายเป็นไก่ได้จริงเหรอเนี่ยสุดยอดเลยฮะเกม Minecraft ในวันนี้นะครับผมเอาล่ะตอนแรกเนี่ยเราวาดหมูกับ creeper เนี่ยสลับกันใช่ไหมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองสลับอีกรอบดูนะครับก็จะเป็นแบบว่าตัว creeper เนี่ยแต่สีเป็นหมูนั่นเองอ่าก็จะเป็นสีชมพูนะครับอ่าเราจะเอาชมพูอ่อนคุณผู้ชมอ่ะอย่างแรกก็จะวาดเป็นหัวก่อนแล้วกันนี่หัวแบบนี้นะครับเอ้ยอ่อนกว่านี้ดีกว่าอ่อนประมาณนี้โอเคแล้วก็ตรงตัว creeper เนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนี้ป่ะปึ๊บลงมาฮะคือมันไม่มีแขนไงมันก็จะมีแค่ขาแบบนี้นะครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ทำเล็บให้มันนิดนึงฮะปึ๊บโอเคต่อไปก็เหลือหน้าตาแล้วครับเป็นแบบหน้าหมูนะหน้าหมูวาดไงวะประมาณนี้ป่ะเป็นตาหมูโอเคและก็ปากนะฮะไหนดูซิได้หรือเปล่านี่ น่ารักอ่ะนี่เป็น creeper หมูแล้วกันฮะไหนดูซิจะออกมาเป็นยังไงนะครับกดดอนไปเลยครับเอาล่ะ creeper หมูเหรอตอนนี้เห็นแต่แบบ creeper หมูสีเขียวนะครับแสดงว่าต้องลงดันว่ะคุณผู้ชมเอาล่ะมาเห็นแล้วนะครับโอ้โหดูดิเป็น creeper จริงด้วยแต่แบบสีเป็นหมูเลยนะฮะไหนดูซิโดดลงไปครับตอนนี้ขอดูใกล้หน่อยได้ไหมโอ้โหเนี่ยใกล้เลยไม่นะเพื่อนเดินมาแล้วครับหน้าตาเป็นหมูเนี่ยแต่มันจะระเบิดหรือเปล่าวะฮัลโหลเดี๋ยวนี้เฮ้ยระเบิดจริงเหรอโอ้โหโดนไหมฮะโอ้โหระเบิดใส่ฮะวันนี้เดี๋ยวนี้เราต้องรีบชิงข้ามมันก่อนครับตายซะเฮ้ยเจ้าหมูครับผมเออนี่เฮ้ยหมูตะดอก gunpowder ว่ะเป็นการสลับโลกไปเลยนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวนะพวกนี้มันอยู่ด้วยกันเลยเหรอไอ้หมู creeper มันอยู่ด้วยกันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหน้าตา creeper มันไม่อันตรายเว้ยคุณผู้ชมอันตรายเนี่ยตัวนี้ครับหน้าตาเป็นหมูแต่ว่ามันระเบิดได้ครับผมเดี๋ยวนี้สับไปเอออันตรายเหรอเดี๋ยวนี้ฮะอันตรายเหรอตายไปดิครับเรียบร้อยครับมาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองวาดเป็นแบบเจ้าแกะบ้างดีกว่านะครับผมวาดเป็นเจ้าแกะใช่ไหมก็หน้าแกะเนี่ยอย่างแรกได้ทำเป็นขอบสีขาวก่อนนะครับอ่าโอเคปกติเนี่ยเราจะวาดแบบเจาะจงเป็นสัตว์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราวาดแค่แกะอย่างเดียวเลยล่ะเออวาดแค่หน้าเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นยังไงนะครับไม่ลองก็ไม่รู้ครับผมเอาล่ะหน้าตาคร่าวๆเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นสีผิวของมันครับผมซึ่งก็จะเป็นแบบสีแบบเนื้อๆเนาะประมาณนี้โอเคได้อยู่ลงไปครับเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เหลือแค่ปากแล้วมาเป็นแบบสีชมพูแล้วกันนะประมาณนี้ครับผมอ่ะปากอยู่นะครับเดี๋ยวซิถ้าแบบเรากดดอนไปเนี่ยโลกไหมครับจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับสามสองหนึ่งกดไปดิครับไหนดูซิอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นวัวไม่ใช่เหรอดูใกล้ๆดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มันกลายเป็นแบบนี่มันก็คือแกะนี่หว่าถ้าเราฆ่ามันอ่ะเดี๋ยวนี้สับไปนะครับเฮ้ยได้เนื้อวัวคุณผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือเราวาดแกะไปปุ๊บทุกอย่างกลายเป็นแกะไปหมดเลยเหรออ่าอันนี้แค่แกะจริงไหมอ๋ออันนี้แกะจริงครับแบบมันกินได้นะแล้วเนี่ยเฮ้ยหมูเหรอใช่ปะหมูปะเออว่ะเป็นหมูแกะครับผมคืออะไรวะเนี่ยหมูแกะงงว่ะเฮ้ยแต่มันเป็นหมูแกะจริงๆคุณผู้ชมกลับเข้าไปดูในหมู่บ้านอ่ะเดี๋ยววันนี้วิ่งกลับมาแล้วนะครับดูซิทุกอย่างปกติหรือเปล่าเฮ้ยคุณผู้ชมลุงวิลเลเจอร์กลายเป็นแบบเจ้าแกะแล้วอ่ะดูดิโอ้โหขนาดโกเลมยังไม่เหลือเลยฮะระฆังก็เป็นแกะเหรอ what the fuck อะไรวะเนี่ยลุงลุงกลายเป็นแกะได้ไงอ่ะเฮ้ยลุงล้อเป็นแกะด้วยฮะมันจะเฟี้ยวเกินไปแล้วนะครับโอ้โหดูดิน่ารักจัดเลยอันนี้คือตัวอะไรเนี่ยอ๋อแมวใช่ไหมแมวแกะนะครับผมก็ดูตั้งนานเฮ้ยขนาดปลายกลายเป็นแกะเลยเริ่มน่ากลัวแล้วนะครับเกม Minecraft ของเราเนี่ยไหนดูซิข้างในมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าเฮ้ยคุณผู้ชมเตียงกลายเป็นแบบแกะฮะอะไรวะเนี่ยโอ้โหผู้ชมขนาดซอมบี้ยังไม่เหลือเลยครับดูดิซอมบี้แบบมันเป็นแกะเดินมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วถ้าเป็น skeleton มันจะเป็นยังไงวะโลก Minecraft มันชักจะเริ่มแปลกไปทุกทีแล้วฮะเฮ้ยนะเฮ้ยคุณผู้ชมดู skeleton กับแบบ spider ดิกลายเป็นหน้าแกะเราไปสู้ดูซิแต่วันนี้ creeper แกะกันด้วยนะครับมามาเพื่อนแต่ความน่ากลัวของพวกนี้มันลดลงไปเยอะเลยนะมาเด้ก็เป็นแกะแล้วเฟี้ยวเฮ้ยมันระเบิดแล้วผมแกะระเบิดได้นะตอนนี้ยังไงกันมาเนี่ยแกะแกะยิงธนูคุณผู้ชมแกะยิงธนูเหรอโอ้โหแต่วันนี้แกะตัวยาวนะครับไม่ไม่เอาดิไม่เอาครับผมเฮ้ยเหมือนลิงเลยอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยแกะ Enderman อย่างนั้นเหรอไม่เอาดิขอโทษครับขอโทษได้ไหมมันน่ามองอะมันแปลกอะตอนนี้ทุกอย่างกลายเป็นแกะหมดเลยนะไม่เอาอย่าเพิ่ง ระเบิด
ไหนๆตอนนี้โลกก็เปลี่ยนแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนโลกอีกรอบนึงดีกว่านะครับก็จะว่าที่แบบอันนี้จะไม่ใช่สิ่งของแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแบบให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลิ้งครับผมน่าจะได้นะว่าลูกศรมาแบบนี้ใช่ไหมแนวนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวคนแบบกลิ้งอะไรเงี้ยน่าจะพอได้นะคืออ่าเป็น stickman นะครับมามันน่าจะกลิ้งอยู่นะเดี๋ยวนี้กดไปครับปุ๊บดูซิโลกตอนนี้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นความแปลกๆแล้วครับเฮ้ยคืออะไรอ่ะพวกนี้มันแบบหัวมันกลับอ่ะคืออะไรวะพอดี spider เฮ้ยคุณผู้ชมมันกลิ้งมาหาเราแล้วครับอะไรวะเนี่ยไม่เอาอะไรวะเนี่ยน่ากลัวกลิ้งเป็นแบบเป็นลูกบอลเลยอันนี้แบบอย่างรัวเลยฮะตัวอะไรเนี่ยโอ้ยเจ็บฮะอ๋อเป็นซอมบี้เด็กเหรอกลิ้งแบบนี้เลยนะฮะแล้วดูจังหวะยากนะเนี่ยตบยังไงดีวะเฮ้ยคุณผู้ชมกลิ้งมาเต็มเลยอ่ะน่ากลัวไม่เอาได้ไหมครับดูดิกลิ้งมากันหมดเลยแย่แล้วแย่แล้วดูไอ้พวกซอมบี้ดิเฮ้ย creeper ระเบิดเลยฮะจะน่ากลัวกันไปแล้วนะครับผมทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยมันกลิ้งไปหมดเลยนะแล้วถ้าเป็นแบบพวกวิลเลเจอร์กลิ้งมาวะกลิ้งเข้าบ้านทำเมื่อกี้ผมเห็นนะไม่ได้ไม่ได้มาจังหวะนี้นะครับโอ้โหดูดิกลิ้งแบบนี้เลยเหรอเราไปตอนเช้าดูก่อนนะครับเอาล่ะไปตอนเช้าแล้วนะครับโอ้โหดูดิดูดิลูกกลิ้งออกมาแบบนี้เลยฮะโคตรเฟี้ยวครับผมหมุนไปหมุนไปพวกซอมบี้ก็แบบหมุนแบบติดไฟเนี่ยแหละฮะโอ้โหอันนี้ก็แบบหมุนแล้วก็ทุบด้วยเหรอเท่เกินไปแล้วเนี่ยไอ้ iron golem เนี่ยเรียบร้อยฮะเอาหัวหมกเมื่อกี้เท่ไหมครับเปลี่ยนไปแบบโคตรเยอะเลยอะแล้วถ้าเราอยากเปลี่ยนแบบ Ender Dragon บ้างล่ะน่าสนใจนะแปลว่าเดี๋ยวเราวาดเป็นแบบ End Portal ดูดีกว่านะครับผมมาวาดในบ้านนี้น่าจะได้นะผมว่าอย่างแรกก็วาดไว้ตรงนี้แล้วกันนะเอาล่ะ End Portal เนี่ยตรงกลางก็จะเป็นแบบสีอ่ะกาแล็กซี่ป่ะจะทำสีอย่างนั้นยังไงดีวะเอาเป็นแบบม่วงๆแทนแล้วกันเอาล่ะมาเนี่ยตรงกลางก็จะเป็นแบบนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็รอบๆเนี่ย End Portal ใช่ไหมบอกเลยความมั่วต้องมาก่อนครับเออดูผิดค่อยว่ากันว่าเป็นสี่เหลี่ยมรอบๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมไม่เอาจริงมันก็เหมือนจะได้อยู่นะครับมาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยแบบต้องเป็นสีเขียวไงเหมือนใส่ Ender Pearl ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ Eye of Ender นะฮะใส่ Eye of Ender อย่างนั้นเหรอแสดงว่าต้องเป็นอ่าเนี่ยใช่ป่ะหนึ่งสองแล้วก็สามแบบนี้นะครับใส่ต่อไปครับหนึ่งสองสามรอบๆนะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องได้แล้วนะครับกดดอไปดิครับเอาล่ะแล้วตัวมีอะไรเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวตัวโผล่ตรงนี้เลยเหรอโอ้โหจะเข้าไปยังไงดีวะเนี่ยมาหนึ่งนะต้องขุดก่อนครับเราจะเข้าไปใน The End กันครับผมหลังคาแล้วกันเราจะโดดลงไปฮะสามสองหนึ่งโดดไปดิครับเรียบร้อยมาโอ้โหตรงนี้เลยนะฮะมาหนึ่งมาหนึ่งเฮ้ยคุณผู้ชมมันกลิ้งดิเห็นเนื้อแกะกลิ้งกันเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราต่อเข้าไปข้างในดีกว่าถึงหรือเปล่าวะเนี่ยบล็อกน่าจะพออยู่ครับขึ้นมาเออว่าก่อนไปเนี่ยเดี๋ยววาดก่อนเนี่ยผมซึ่งเราจะเปลี่ยนให้แบบ Ender Dragon เนี่ยเป็นน้องหมาแล้วกันเออ Ender Dragon น้องหมาครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสีขาวอย่างแรกก็จะเป็นปีกก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ปีกของมันนะแล้วก็น้องหมาเราเป็นยังไงดีวะหน้ามันเนี่ยเอาเป็นตาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มีสีชมพูนิดหน่อยเออสีชมพูอ่อนๆฮะเป็นหูแล้วก็ปากนะครับผมขออนุญาตวาดมั่วๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยมังกรของเรานะครับต้องได้แล้วแหละกดเปลี่ยนไปดีครับมาทีนี้ผมเราจะกลับไปดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเอาล่ะขึ้นมาได้แล้วนะครับโอ้โหบางทีมันก็แอบหลอนเหมือนกันนะเนี่ยพวกนี้มันยิงนะครับไหน Ender Dragon ขอเจอหน่อยครับเออแต่วันนี้เฮ้ยคุณผู้ชมดูดิมันกลายเป็นหมาจริงปะเนี่ยเฮ้ยมีปลอกคอด้วยประเด็นโอ้โหแล้วกลิ้งมาแบบนี้เลยนะวันนี้ครับเจ้าหมา Ender Dragon นะครับผมกลิ้งหมุนแบบนี้เลยนะจะสู้ยังไงวะเนี่ยทางไม่ถูกเลยอะกลิ้งมากลิ้งมาดูดิมันกลิ้งแบบนี้ผมจะสู้มันยังไงวะงงเฮ้ยมันปาเป็นกระดูกด้วยเหรอโอ้โหกลายเป็นหมาจริงด้วยครับเฮ้ยลงมาคุยกันหน่อยได้เปล่าอยากดูใกล้ๆเอาล่ะมาดูมาตรงกลางแล้วนะครับนี่โอ้โหหมุนมาแบบนี้เลยครับผม step ลมโชยนะครับเอาล่ะโอ้โห เรื่องแมนฟิลเลยอ่ะสวัสดีครับเฮ้ยนายก็จะหมุนอยู่แบบเนี้ยนะตบได้ป่ะตบได้ป่ะวิ่งมาแบบนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตายเลยคุณผู้ชมโดนสเต็ปหมากกิ้งฮะโอ้ยตายเลยเอาล่ะช่างมันแล้วกันสำหรับไอ้ตัวนั้นเนี่ยไม่รู้สู้ยังไงเลยงงว่ะถ้าอย่างต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยเราลองวาดเป็นแบบวิลเลเจอร์ที่เป็นกระต่ายดีกว่าซึ่งอาจจะดูหลอนก็ได้นะครับแต่ว่าอยากลองอย่างแรกก็จะเป็นสีแบบเนื้อก่อนนะครับผมเอาล่ะก็จะเป็นหัววิลเลเจอร์ใช่ไหมแล้วก็มีขาออกมานะครับอ่าโอเคขาออกมาแบบนี้ละกันต่อไปก็จะเป็นหน้าของมันครับผมนี่เอาตาก่อนเลยประมาณนี้ละกันเนาะต่อไปจมูกของมันต้องมาแล้วครับอย่างยาวครับผมยาวจริงนะแล้วก็เพิ่มคิ้วของมันเข้าไปนะครับแล้วก็ปากด้วยครับผมนี่เอาให้มันยิ้มแล้วกันนะประมาณนี้ครับผมมาไหนดูซิมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับจัดไปไหนดูซิแล้วเป็ดแถวนี้มีหรือเปล่านะครับขอดูหน่อยเฮ้ยเจอแล้วคุณผู้ชมโอ้โหดูดิไม่ได้ไม่ได้ขอดูใกล้ๆก่อนนะครับเฮ้ยมันกลายเป็นแบบกระต่ายวิลเลเจอร์จริงเหรอน่ากลัวหรือน่ารักดีวะมันอยากมองใกล้ๆอ่ะขอดูหน่อยได้ไหมฮะเฮ้ยผู้ชมมันวิ่งหนีเราใหญ่เลยว่ะเนี่ยซูมดูนิดนึงนะครับดูดิหน้าตาก็จะแบบน่ารักแหละเอาจริงนะฮะก็จะเป็นแบบลูกวิลเลเจอร์ตัวเล็กๆกระโดดแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวลองฆ่าดูแล้วกันเดี๋ยวนี้ต่อไปครับผมเราจะได้แบบพวกเนื้อกระต่ายแล้วมาด้วยนะฮะเนี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็นแบบว่า Wither บ้างดีกว่านะครับว่า Wither เนี่ยลองเปลี่ยนให้มันเป็นผึ้งแล้วกันนะครับนี่เปลี่ยนเป็นผึ้งครับผมอย่างแรกก็จะเป็นหัวก่อนแล้วกันสามหัวเนาะจะไหวป่าวะเนี่ยวาดมาแบบนี้ก่อนนะครับเป็นคอใช่ไหมซึ่งมันก็จะมีแบบเป็นเหมือนโครงกระดูกอ่ะเออและนี่คือ Wither ต่อไปก็จะเป็นตานะครับซึ่งมันจะเป็นแบบตาสีฟ้านะไอ้พวกผึ้งเนี่ยจะไม่ผิดเอาล่ะว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะได้อยู่นะโอ้โหค่อนข้างสวยเลยเนี่ยมามีปากนะครับไหนดูซิว่า Wither แบบเป็นผึ้งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ยเดี๋ยวผู้ชมผมมาแล้วครับโอ้โหดูดิกลายเป็นผึ้งแบบนี้เลยนะฮะแล้วมันยังกิ้งอยู่เลยเนี่ยโอ้โหตายครับผมกลายเป็นผึ้งจริงด้วยนะถึงจะเห็นแค่แป๊บเดียวก็เถอะเนี่ย
นะครับผม